สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมพระปิดตาหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีกันนะครับกับพระปิดตายุคต้นยอดนิยมของหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง อย่างองค์ตัวอย่างนะครับที่นำมาให้ชมเพื่อนๆได้เคยชมกันบ้างแล้วนะครับวันนี้ทบทวนกันอีกรอบนะครับกับพระปิดตายุคต้นของหลวงพ่อทองสุขนั้นดูอย่างไร ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆต้องจดจำพิมพ์กันก่อนนะครับว่าพระปิดตาหลวงพ่อทองสุขมีพิมพ์อะไรบ้างนะครับยุคต้นยุคคำว่ายุคต้นของหลวงพ่อทองสุขนะครับตามอาจารย์บ๊อบบี้ปากเกร็ดที่จะทำหนังสือนะครับแยกแยะพิมพ์ไว้นะครับว่าพระยุคต้นต้องพิมพ์ทรงตะภาพนะครับนี่คือพิมพ์ทรงตะภาพ อย่างองค์ตัวอย่างนี้นะครับเป็นพิมพ์ทรงตะภาพเข่ากว้างสะดือจุน และเดี๋ยวมาแนะนำกันนะครับว่าพิมพ์เข่ากว้างสะดือจุนดูกันอย่างไรดูกันคร่าวๆนะครับดูกันคร่าวๆจะได้เข้าใจความหมายกันรวดเร็วนะครับ นี่ครับพิมพ์เข่ากว้างสะดือจุนวันนี้ผมนำนะครับมีแบบไม่ตัดปีกมาให้ชมนะครับองค์นี้ไม่ได้ตัดปีกนะครับปีกก็คือเนื้อที่ล้นบล็อกออกมานะครับปีกก็คือเนื้อที่ล้นบล็อกออกมาเมื่อส่วนที่ล้นบล็อกออกมานะครับถูกตัดแต่งนะครับจะเข้ารูปอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์เข่ากว้างสะดือจุนเข่ากว้างมาจากที่เข่านะครับมีความกว้างนะครับมีความกว้าง จะแยกแยะกับพิมพ์แขนล่ำนะครับองค์นี้ พุทธลักษณะจะคล้ายๆกับพิมพ์แขนล่ำแต่เข่ากว้างสะดือจุนนะครับเข่ากว้างสะดือจุนกับแขนล่ำสะดือจุนให้ดูที่แขนนะครับลำขาเหมือนกันนะครับพัฒนาพิมพ์มาเช่นเดียวกัน องค์ต่อมานะครับเป็นพิมพ์อ่านี่ยุคต้นนะครับยุคต้นก็เคยกล่าวแล้วนะครับยุคต้นนะครับถ้ายุคพระยุคต้นจริงๆนะครับผมให้แนะนำจุดแรกเลยนะครับพระยุคต้นต้องดูเนื้อหามวลสารด้วยนะครับเนื้อหามวลสารต้องพระต้องมีความแกร่งอายุมากกว่าห้าสิบปีนะครับยุคต้นก็คือปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าถึงสองพันห้าร้อยห้านะครับก็ต้องอายุเกินห้าสิบปีความแกร่งของเนื้อนะครับ บล็อกแม่พิมพ์ที่ชัดเจนและถูกต้องนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์แข้งขนานจัดอยู่ยุคต้นนะครับด้วยเนื้อหามวลสารนะครับเห็นไหมครับความแกร่งของเนื้อนะครับพระที่ได้อายุ พระที่ได้อายุจะดูประมาณนี้นะครับเคยทำคลิปก่อนหน้านี้นะครับสามารถย้อนดูได้นะครับพิมพ์แข้งขนานหรือพิมพ์มีนิ้วมือของหลวงพ่อทองสุข ที่จัดว่าเป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับหาชมได้ยากเช่นกันในพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์นี้ก็มีให้ชมกันสามองค์นะครับวันนี้ ด้วยพุทธลักษณะที่แม่พิมพ์เดียวกันแต่การเก็บรักษานะครับที่มา คนละที่กันนะครับสภาพความสวยสมบูรณ์แตกต่างกัน คราวนี้มาดูยุคต้นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่จัดว่าพิมพ์ยอดนิยมนะครับก็คือพิมพ์ พิมพ์ตะภาพเล็กนะครับเห็นไหมครับพระปิดตายุคต้นผมก็เคยแนะนำเพื่อนๆไปแล้วนะครับปิดตายุคต้นต้องดูเนื้อหามวลสารดูรักนะครับดูพิมพ์ให้ถูกต้องนะครับพิมพ์เล็กนี่พิมพ์เล็กพิมพ์ตะภาพเล็กนะครับ คำว่าตะภาพก็มานะเห็นไหมครับตะภาพคือลักษณะ ฐานกว้างนะครับฐานกว้างแล้วพระมีความสั้นต้อเตี้ยนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ก็เป็นที่มาของคำว่าตะภาพนะครับตะภาพเมื่อเมื่อ เมื่อพลิกหลังออกมานะครับพลิกหลังนะครับคล้ายๆพิมพ์ทรงตะภาพนะครับตะภาพน้ำนะครับก็เลยเป็นที่มาของพิมพ์ตะภาพนะครับเป็นชื่อโบราณที่เรียกกันนะครับนี่ลักษณะพิมพ์ทรงตะภาพนะครับไม่เหมือนกับพิมพ์ชะลูดนะครับพิมพ์ชะลูดจะสูงโปร่งนะครับสูงโปร่งสูงยาวนะครับคำว่าชะลูดคือสูงขึ้น แค่นั้นเองนะครับ คราวนี้การพิจารณาพระยุคต้นนะครับต้องดูเนื้อหามวลสารดู อายุพระให้ได้นะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเจอพิมพ์เขากว้างสะดือจุ่นนะครับบอกเทคนิคเบื้องต้นเลยนะครับเขากว้างสะดือจุ่นเป็นพระยุคต้นยุคต้นเพื่อนๆพลิกดูด้านข้างได้เลยนะครับอ่าเหมือนเหรียญนะครับเหรียญเดี๋ยวนี้ชี้ขาดกันที่ด้านข้างแล้วอ่าพระปิดตาของหลวงพ่อทองสุขก็เช่นกันนะครับพลิกดูด้านข้างได้เลยครับถ้าเจอพระพิมพ์เขากว้างสะดือจุ่นนี่นะครับพิมพ์เขากว้างสะดือจุ่นแต่ตะเข็บอยู่ตรงกลางนะครับเพื่อนๆอ่าต้องสังเกตให้ดีนะครับ พระยุคต้นนะครับพระยุคต้นของหลวงพ่อทองสุขนะครับนี่พิมพ์ตะภาพนะครับสังเกตให้ดีนะครับตะเข็บจะค่อนไปข้างหลังนะครับตะเข็บจะค่อนไปข้างหลัง นี่เห็นไหมครับคือบล็อกหน้านะครับจะมีความลึกกว่าบล็อกหลังนะครับเมื่อประกบกันแล้วนะครับ แล้วที่เหลือนะครับก็มาดูพิมพ์ทรงให้ถูกต้องนะครับความชัดเจนนะครับความลึกของร่องแขนนะครับความลึกของร่องแขนนะครับความลึกแบบนี้นะครับแล้วดูกับเนื้อเนื้อผงน้ำมันนะครับเนื้อผงน้ำมันหลวงพระ หลวงพ่อทองสุขถ้าเล่นให้ปลอดภัยนะครับเล่นโซนเนื้อผงน้ำมันเหลืองฉ่ำนวลแบบนี้นะครับมีมวลสารครับเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดง สะสมอยู่ ในพิมพ์พระนะครับพระจะไม่มีเนื้อขาวล้วนนะครับ ไม่มีเนื้อสีขาวไปเลยนะครับนี่ขาวมากับ นี่ความขาวนี้นะครับเกิดจากคราบแป้งที่ปัดพิมพ์นะครับคราบแป้งปัดพิมพ์คราบแป้งโรยพิมพ์นะครับ แต่จริงๆนะครับเห็นไหมครับความเก่าความเนื้อที่โดนสัมผัสนะครับจะเหลืองฉ่ำนวลที่ไม่โดนสัมผัสนะครับนี่พระสภาพเก็บมาก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่คือพิมพ์เขากว้างสะดือจุ่นยุคต้นที่คาดว่าสร้างประมาณปี สองพั สี่ร้อยเก้าสิบห้าถึงสองห้าศูนย์ห้า จะเป็นพุทธลักษณะแบบนี้นะครับ ดู ความคมของ แข้งนะครับ ความคมของหน้าแข้งนะครับ เป็นสันเป็นคมนะครับ พระจะมีความคมชัดลึกอยู่ในตัวนะครับ ที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆดูผิวให้ตึงนะครับ ตึงนะครับ ไอ้รอยปริแยกนี่คือธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติความเก่าของอายุนะครับ มีความย่นของเนื้อนะครับ ความย่นของเนื้อ นี่นะครับ ความย่นความปริแตกนะครับ เหมือนองค์นี้นะครับ ย่นปริแตกเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือพระที่ได้อายุนะครับ ย่นปริแตกแตกโดยธรรมชาตินะครับ ร่องรอยธรรมชาติจะมีสีที่กลืนกันไปนะครับ ไม่มีสีที่ว่ามีเร่งปฏิกิริยานะครับ พระที่เร่งปฏิกิริยา นี่ครับเนื้อหามวลสารเห็นไหมครับ ผมพยายามซูมให้ดูเนื้อผงน้ำมันพายุต้นเนื้อผงน้ำมันแบบนี้นะครับ นี่แล้วเห็นไหมครับ ตะเข็บนะครับบล็อกหน้าเขาจะแกะมาลึกนะครับบล็อกหลังจะตื้น แต่ถ้าเจอกึ่งกลางนะครับ พระอาจจะเป็นพระเสริมยุคหลังนะครับ เป็นเกจิยุคหลังสร้างนะครับ หรือเป็นเก๊ของสนามเพื่อนๆก็พิจารณาดูให้ดีนะครับ เรื่องพิมพ์ทรงนะครับ เลื่อนดูคลิปแต่ละคลิปที่ผมแนะนำให้ได้ครับ นี่ให้ดูเบื้องต้นกันวันนี้คร่าวๆกันเลยนะครับ กับการแยกแยะยุคต้นนะครับ ยุคต้น นี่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 ไอ้นี่เห็นไหมครับ ดูเนื้อนะครับ ธรรมชาตินะครับ เหมือนเหมือนคนที่ศึกษาสมเด็จนะครับ เหมือนคนที่ศึกษาสมเด็จนะครับ จะดูอะไร ดูลายลายงา ดูลายงา การแตกลายงา การแตกลายงานะครับ เกิดจากการพระที่ลงรักมานะครับ พระที่ลงรักจุ่มรักมาครับ แล้วก็รักที่เยิ้มซึมเข้าไปเนื้อผิวนะครับ เมื่อรักหลุดล่อนออกสิ่งที่เยิ้มลงไปผิวพระนะครับ จะมีการแตกลายงาขึ้นแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ตะเข็บนะ ตะเข็บ แล้วก็ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อเหลืองฉ่ำนวลนะครับ เหลืองฉ่ำนวล การดูพิมพ์นะครับ ผมเคยแนะนำไปแล้วครับ ดูพิมพ์เห็นไหมครับ พระหลวงพ่อทองสุขนี่ครับ จะบิดเอียงมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเอียง มาไหล ไหลด้านซ้ายเห็นไหมครับ ไหลด้านซ้ายบิดมานะครับ แล้วทำให้ข้อศอกของหลวงพ่อทองสุขนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อทองสุขข้อศอกตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่สูงที่สุดขององค์พระนะครับ เห็นไหมครับ พระเมื่อบิดเอียง ลองเทียบดูครับ ลองเทียบดูกับพิมพ์แข้งขนานดูใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ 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 แล้วลองเทียบดูอีกพิมพ์นึงครับ ที่ผมเคยแนะนำกันแล้ว นี่ นี่ เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะพุทธลักษณะของพระนะครับ จะพัฒนาพิมพ์มาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ พระจะมีการบิดนะครับ บิด ข้อศอกด้านซ้ายขององค์พระนะครับ จะยกสูง นี่คือพระสไตล์ของพระปิดตาพิมพ์ตภาพยุคต้นของหลวงพ่อทองสุขนะครับ นี่ลองเปรียบดูสามพิมพ์นะครับ ต่อให้เป็นพิมพ์แขนล่ำหรือพิมพ์สะดือจุ่นก็เช่นกันนะครับ ที่จัดอยู่เป็นยุคต้น ของหลวงพ่อทองสุขนะครับ เห็นไหมครับ ก็ นี่คือประโยชน์นะครับ ประโยชน์กันในการศึกษาพิมพ์พระนะครับ คราวนี้เราก็แยกแยะได้แน่นอนนะครับ ว่าพระยุคต้นยุคกลางยุคปลายจะเป็นอย่างไร ถ้ายุคกลางนะครับ ยุคกลางมีทั้งตะเข็บ ตะเข็บอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นบางพิมพ์นะครับ บางพิมพ์ตะเข็บก็อยู่กึ่งกลางแล้วนะครับ ยุคกลางนี่ก็ตะเข็บเขาตะเข็บพระจะอยู่กึ่งกลาง จะเป็นพิมพ์ทรงชลูดนะนะครับอย่างชลูดแขนเอียงนะครับ ตะเข็บเขาจะอยู่กึ่งกลางแล้วนะครับ ไว้เป็นคลิปวิดีโอหน้านะครับ ผมจะได้นำเสนอและก็แนะนำกันอีกครั้งนะครับ ที่ทำให้ ชมกันบ่อยๆนะครับ เพื่อจะเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อทองสุขนะครับ ให้พระเราเล่นกันมาตรฐานนะครับ เมื่อทุกคนเล่นเป็นนะครับ พระก็จะยกระดับนะครับ ยกระดับความเป็นมาตรฐานมากขึ้นนะครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆนะครับ ได้ร่วมศึกษาพระปิดตาหลวงพ่อทองสุข ให้มีความเชี่ยวชาญชำนาญนะครับ แล้วก็กล้าซื้อกล้าตัดสินใจนะครับ กล้าที่จะ หามาใช้กันนะครับ บางคนนะครับเบื่อหน่าย นะครับ เบื่อหน่ายกับคำว่าเก๊นะครับ เพราะซื้อมาทุกรอบเก๊นะครับแท้จริงนะครับ พระสายวัดสะพานสูงนี้พุทธคุณดีมากนะครับ พุทธคุณดีมาก เพราะว่าสืบสายมาตั้งแต่สมัยหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เพราะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนั้นขึ้นเป็นเบญจภาคีแห่งพระยอดนิยมของ วงการพระเครื่องเมืองไทยแล้วนะครับ แล้วก็ ราคาก็อาจเอื้อมกันไม่ถึงนะครับ หลักล้านกัน แล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงได้มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในพระปิดตายุคต้นของหลวงพ่อทองสุขนะครับจำพิมพ์จำเนื้อนะครับจำ ความหนาของบล็อกหน้าบล็อกหลังกันให้ดีนะครับ แล้วก็จะได้พระแท้มาครอบครองแน่นอนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ